ผมมีของดีผม มีสำนักงานอยู่ตรงนั้น ใช่ผมจะเอาช้อนคว้าน
เมื่อคืนก็พาพ่อมาต่อยไปซื้อยาที่ร้านยาคุณเรือคำ
มีไหมแบบนั้น
ไม่มี
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะแอดในมีของดีอะไรถึงสั่งให้แอดมานาไปหา
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่าเขาเอาให้มาหนูบอกเขาว่ายุงกัดแล้วหนูก็คัน หนูก็เกาแล้วมันก็เป็นแผลแล้วมันก็บวมทีนี้น่ะแล้วมันก็เป็นแผลเวอะหวะเป็นหนองเขาก็เลยจัดยาตัวนั้นให้หลอดเท่าเท่านี้
อืม
แต่ไม่มีไอ้ที่แดงจังพงให้เราอ่ะ
แล้วเดี๋ยวยังกินมาซื้อที่ไหนมา
กับตัน
ซื้อมาเจ้าไม่บอกร้านห้อยผมไปไม่ถูก
ไปหาหมอเลยนะ
เออกินเลยกินเลย
โอ้ยไปซื้อเต่างอย
ไปหาหมอเลยแอดมานากลัวมันจะติดเชื้อ
ก็ไม่มี
กลัวจะติดเชื้อน่ะ ไปหาหมอดีกว่า
ครับเดี๋ยว8 นาที
อ้าวคอยซื้อแต่คอยอยู่กกอกเนาะ
นี่นะคะเท้าบวมเลยนะคะ
ขยับหน่อย
ขยับบ่อย
ใช่แมงวีอ่ะ
ติดน่ะ
ดูสิมันเจาะฝังในเลยอ่ะ
ๆ นี่ไปหาหมอหนูจะบอกให้
ใช้ผ้าพันแผล
หมอควานของลุงนะ
ปิด
เอามีดขูดเลยขูด
เอาละสิ
เพราะว่ามันไม่ใช่แผลเรา หมอไม่ได้เจ็บ หมอก็ขูดแล้วก็บีบ
เอาละสิ
แล้วเลือดก็ไหลออกเนาะลุงเนาะ นั่น ลุงบอกแมนเพิ่นก็บีบออกแล้วก็ช้ำเลือดช้ำหนองออกมาแล้วก็ลุงก็ กัดปากตัวเองไว้ เพราะว่ากูลุงกลัวเสียงดังออกมา
รีดเข้ามารีด
เห็นบอกคอยบ่ได้เว้าเล่นคอยเคยไปเฮ็ดมาแล้ว
โอ้มานาจะกล้าไปหาไหมเนี่ย
กัดดองแล้วก็จะรีด
กัดแล้วนี่น่ะช้ำเลือดช้ำหนองแล้ว
เอานี่ก็ได้นะ
มันอักเสบมันเป็นมา4 วัน
นั่นแหละแล้วทำไมถึงไม่ไปหาหมอเนาะ
ไปเอายาน้ำข่อยเพื่อนก็ได้จะว่างจะก็ซื้อรถไป
วันนี้นู่นนี่โซสติ
มานา
หมอแทงเข็มแทง3-4 จุดเลยนะ
ดูสิพี่มัน
เอาเข็มแทงเลยนะ
มันตอมตลอด
ไปเลยถ้าครบแล้วไปเลย
ครับไปครับ
ลุงไล่อีกแล้ว
ไปหาหมอครับ
รีบไปรีบมา
ไปแล้ว
ยายจะเตะ
ไปแล้วก็มาได้ หมอเดี๋ยวหมอจะไม่อยู่
ต่ออีกแล้ว
เราจะลองไปเบิ่งก่อนเด้อว่าเขาสิให้ยายังเจ้า
ครับผม
ไปฝากไปนะ
เขาก็ดูมันเข้ากระแสเลือดเขาก็ฉีดยากันบาดยักให้นะ
ตัดขาจะได้
เจ้าคือโห
ไวมี
นี่นะคะแอดมานาก็เดินทางไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาหมอนะคะ
ปวดเบิดกล้าม
เดี๋ยวพี่จะติไว้เมื่อวานช่างพงก็พูดแบบนี้
พ่อมาต่อยก็
ตายเด้
กี่ปีแล้วนะ
ถ้าเป็นอะไรต้องรีบไปหาหมอเลยค่ะ เพราะว่ากลัวมันจะติดเชื้อเร็วอ่ะ
ได้10 ปี ยังใช้ได้อยู่
เดี๋ยวผมก็ว่าจะไปฉีดอยู่
ไปฉีดไว้เลยเหรอ
วันสองวันนี้
ตั้งจะไปฉีดอะไร
จะไปฉีดไว้
เรียนเหรอ
เริ่มจะไม่เป๊ะละ
บอกกัน
ที่การไปฉีดมันกันบาดทะยักได้ไหม
ในรถตามตราที่เนาะ
พอไหมเหลือได้เขาอยู่เดียว
วันนี้ไม่ไปติดฝนอีกบ่
ไปไหนนะ ไปไหนแล้วแม่
เมื่อวานนี้พากันไปติดฝนวันนี้ไม่ไปอีกบ่
บอเมื่อวาน ปวดกระดูกปวดหลังก็ปวด โอ้ยขับรถเนาะเม็ดฝนมันตกลงมาแล้วมันกระทบตรงเนี้ยมันเจ็บ
เจ็บหมดเลย
นุ่นเราไม่ใส่เสื้อแขนยาวอ่ะบอกให้ใส่ไม่ใส่
ไม้เล็กนะคะเล็กนะคะเพื่อ
เอาด้วยหรอกกลัว
ระดับ
เนาะบรรยากาศ
ทีมพม่าไทยเขาได้ไหม
เห็นมาอยู่เลย
โอ้แสดงว่า เขาปรับทางเพราะว่าลงมาได้ ฝนตก
นี่วัดระดับแล้วนะคะ FC นี่ขึงเชือกแล้วนะคะ ถ่ายเสร็จแล้วก็จะอยู่ร่มแล้วมันร้อนมาก
เดดออก แดดออกแล้วนะ FC ตั้งแต่เช้าผมเห็น นาทีนี้นี่
พี่มานามาถึงปุ๊บก็รีบโดนไล่นะทีนะโดนไล่เนี่ย เพราะว่า เห็นอาการแผลแล้วน่าเป็นห่วง
ดูแล้วเริ่มบวมแล้วน่ะ
โอ้ยบวมตั้งแต่วันนั้นแล้วลุงแกไม่ไปหาหมอ
เดี๋ยวจะกัดน้องนะ
วันที่มาแกมาวันนั้นน่ะแม่ถิ่น ที่แกกลับมาจากศาลน่ะ บวมแล้วนั่นน่ะ
ตะบีบเนาะ
แต่แกไม่ไปหาหมอ
แบบนั้นรู้สึกเลยว่าเจ็บมาก
เป็นตะบีบปาดออกมาแหกออกก็ปาดแล้วก็
แล้วก็แกมายืนเนี่ยคือจะมีแมงหวี่คอยตอมเราก็ กลัว
แมงหวี่กินแกเป็นหลุมเลย
ใช่มันเป็นหลุมเข้าไปตรงที่แผล ลุงก็เลยรีบให้ไปรพสตก่อนเนาะ เดี๋ยวเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ด้วย หมอจะเปิดครึ่งวัน ครับ ก็ขายกาแฟเสร็จก็รีบให้ไปเลย
กดเลยถ้าใครเลยไปก็ ทำเอกสารไปส่งได้ โอนสิทธิ์มาแถวนี้เพราะเรามาพักอยู่แถวนี้ รักษาฟรี
กลับไปอยู่บ้าน
โอ้โอนสิ
ไปที่บ้านใหม่
ใช่ถ้าเรากลับไปบ้านก็โอนใหม่
ไล่ตอกหมุดกันอยู่ FC ตอนนี้ระดับค่อนข้างโอเคแล้วล่ะ
วายเมตร
ลงแล้วบอกกำลังไล่ตอกหมุดกันอยู่นะ
ที่เราตอกไว้ก็เราจะเทปูนขึ้นมาระดับตรงนี้นะ FC นะ
คลิปนี้ก็จบคลิป
อันนี้ลงบ่วันนี้
ก่อนนะผมเนาะอย่าลืม TP Skin TP Coffee ของข้าวผัดข้าวแกง โกโก้ไลท์นะครับ
ระดับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ FC ทุกท่าน
ไว้เมตรนะครับเดี๋ยวเราจะไว้เมตร ไว้รอนะครับเราต้องเตรียม พอแล้วครับ
ทุกวันเนาะถ้าใครอยากมาได้ก็
มันปวดเพราะแผลได้ค่ะนะที่เดียวน้ำปักเอา
ของลุงจิมนะครับ
ร่มกันก่อน พอแผลมันตับมันไป
ระดับแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมีไวเมดเนาะ FC ทุกท่าน โอ้ยหลังบ้านมีต้นไม้นะคะ ร่มรื่นเลยทีเดียวนะคะต้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวหาต้นทุเรียนมาปลูกหลังบ้านเนาะ FC
มันมีบ่
มันเหมือนมันกระตุก
ได้ยี่บ่มาใครหันนะลุงค่ะ
นี่บ่
กัปตัน บ้านเราติดกันมีต้นไม้ด้วยร่มรื่น แบ่งคนละอะไรนะ แบ่งคนละครึ่งต้นไม้
คนละครึ่งนะนี่
จริงคนละกัปตัน เดี๋ยวพี่จะซื้อทุเรียนมาปลูก
พี่แอนปลูกกัปตันเป็นคนกิน
นะเดี๋ยวจะให้คุณลุงเป็นคนปลูกทุเรียนให้หลังบ้าน
พี่แอนคงไม่ชอบ
เพราะลุงปลูกทุเรียนขึ้น ครับผม นี่ปลูกแล้วนั่นไงไม่รู้ใครไปปลูกพริก นั่นแหละ
เราอยู่ใกล้กันเราต้องมีโครงการคนละครึ่ง
จ้า
ที่ปลูกผม
มีโอกาสจะปลูกทุเรียน
โทรสั่งแล้วบอกปูนน่ะ
นะคะเดี๋ยวซื้อต้นมาเนาะ
ผมว่าเอา
เอ๊ะต้นอินทผลัมไปไหน
พี่เหมือน
นะคะตอนนี้อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ
เป๊ะเลยนะ
เป๊ะเลยพี่
เป๊ะเลยค่อยๆคุ้มนะเป๊ะ
ต้องขอบคุณคุณลุงนะคะที่มาคุมและขอบคุณช่างพง
พี่เป๊ะเป๊ะ
ขอบคุณน้องจิโกน้องเอ็มกับ
นี่นะคะก็
อนิสร
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ แล้วก็เสื้อนะคะ ราคา 350 บาทนะคะ มีหลายสีหลายไซส์นะคะ ก็สั่งซื้อได้ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะนี่นะคะ ก็ขอบพระคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ
เดี๋ยวกัปตันจะเทตอนไหนครับ
ผมปีนี้น่าจะไม่ทันครับ
นี่ลุงเกลี่ยรอปูไวเมดนะคะ
กัปตัน ถ้าพี่แอนถามแม่แม่จะบอกเหลือส่งให้มาต่อยก่อน
เมื่อวานป้าแซวกัปตัน
อยากให้ได้โตนี่นะ
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้
พอดีแหละ
นี่
TP Coffee ด้วยนะคะ
ค่อยๆดู
ด้วย
คนอื่นเขาทำไปก่อน
ผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่อยๆดูคนอื่นเขาทำไปก่อนว่าเขาทำแบบไหน
ร้อนโอ้ดีแล้ว
โอ้ย ใครกินกาแฟเนี่ยเอามาทิ้ง